กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการที่เคารพนะครับกับผมนายพีระวุฒิ อุดมทรัพย์นะครับ สาขาการบริหารการศึกษานะครับ จะมานำเสนอวิทยานิพนธ์ในหัวข้อเรื่อง การบริหารความขัดแย้งในสถานศึกษาของผู้บริหารที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศพหุกรณีศึกษาโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ จังหวัดนครราชสีมานะครับ สำหรับความเป็นมานะครับ ความขัดแย้งนะครับ เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับมนุษย์มาตลอดนะครับ เพราะว่ามนุษย์นี้เป็นสัตว์สังคมนะครับ และในสังคมนี้ก็จะมีความแตกต่างทางความคิด ทางความรู้และประสบการณ์นะครับ ซึ่งทำให้เกิดความขัดแย้งได้ แต่ว่าความขัดแย้งนี้นะครับ ก็เกิดขึ้นในสถานศึกษาด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งจะส่งผลเสียต่อการทำงานนะครับ และก่อให้เกิดผลเสียต่อผู้เรียนครับ ดังนั้นการบริหารความขัดแย้งของผู้บริหารจะมีส่วนอย่างมากนะครับ ที่จะช่วยลดหรือช่วยป้องกันความขัดแย้งดังกล่าว เพื่อไม่ให้เกิดผลเสียนะครับ โดยผู้วิจัยนะครับ มุ่งเน้นที่โรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษนะครับ เนื่องจากว่าผู้วิจัยคิดว่าในโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษมีจำนวนบุคลากรอยู่จำนวนมากครับ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะครับ 1. ศึกษาประเด็นความขัดแย้งในสถานศึกษานะครับ ของผู้บริหารที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศพหุกรณีศึกษาโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ จังหวัดนครราชสีมา ข้อที่2นะครับ ศึกษาการบริหารความขัดแย้งในสถานศึกษาของผู้บริหารที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศพหุกรณีศึกษาโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ จังหวัดนครราชสีมาครับ วิธีการดำเนินการวิจัยนะครับ แบ่งออกเป็น 2 ระยะ ในระยะที่1นะครับ เป็นการศึกษาการบริหารความขัดแย้งนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ จะศึกษาข้อมูลจากเอกสาร แนวคิด ทฤษฎี และงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการบริหารความขัดแย้งนะครับ โดยในขั้นตอนนี้นะครับ จะได้ออกมาเป็นกรอบแนวคิดภาพรวมนะครับ และนำไปสร้างแบบสอบถามปลายเปิดนะครับ เพื่อใช้ในขั้นตอนที่2นะครับ ก็คือขั้นตอนการเก็บข้อมูลจากแบบสอบถามปลายเปิดนะครับ เกี่ยวกับการบริหารความขัดแย้งในสถานศึกษานะครับ โดยทำการสอบถามนะครับ ส่งแบบสอบถามไปยังผู้ให้ข้อมูลหลักทั้ง 3 ท่านนะครับ เพื่อนำข้อมูลที่ได้นะครับ ย้อนกลับมาทำแบบสัมภาษณ์นะครับ ต่อไป ระยะที่2นะครับ เป็นการศึกษาจากการลงพื้นที่สัมภาษณ์และสังเกตนะครับ การบริหารความขัดแย้งของผู้บริหารสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศนะครับ โดยในขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือการสัมภาษณ์และก็สังเกตนะครับ ผู้บริหารสถานศึกษาในประเด็นความขัดแย้ง และการบริหารความขัดแย้งของผู้บริหารสถานศึกษาครับ และเมื่อได้ข้อมูลมานำไปสู่ขั้นตอนที่2นะครับ คือการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้นะครับ โดยวิเคราะห์ข้อมูลใช้กระบวนการแบบสามเส้านะครับ ใช้ข้อมูลจากทั้ง 3 แหล่งก็คือ แบบสอบถามปลายเปิด การสัมภาษณ์ และการสังเกตครับ ผลการวิจัยนะครับ ในที่นี้ขออนุญาตอธิบายผลร่วมกับการนำเสนอผลการวิจัยเพื่อลดการซ้ำซ้อนของการบรรยายนะครับ ในประเด็นแรกนะครับ ประเด็นความขัดแย้งในสถานศึกษา ประเด็นความขัดแย้งของผู้บริหารสถานศึกษานะครับ ผู้วิจัยได้ฟังและได้สัมภาษณ์นะครับ ได้ข้อมูลมาหลายประเด็น แต่ผู้วิจัยได้ทำการสรุปประเด็นออกมาแยกเป็น 2 ประเด็นหลักคือ ประเด็นความขัดแย้งภายในสถานศึกษานะครับ ประกอบไปด้วย ความมีอคติส่วนตัวระหว่างบุคลากรในสถานศึกษานะครับ การตอบโต้หรือการกระทบกระทั่งโต้เถียงกันระหว่างบุคลากรในสถานศึกษา การดำเนินงานที่แตกต่างกันนี้หมายถึงมีวิธีหรือกระบวนการหรือแนวคิดที่มีความแตกต่างกัน ผลประโยชน์ที่ไม่ตรงกันนะครับ ผลประโยชน์ตรงนี้อาจจะหมายถึงผลประโยชน์ในแง่ของผู้เรียน และก็ผลประโยชน์ในแง่ของงบประมาณครับ การแย่งความดีความชอบจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องโดยตรงกับการประเมินผลเงินเดือนนะครับ การไม่ทำงานตามที่ได้รับคำสั่งนะครับ เช่นงานการเงินหรืองานพัสดุนะครับ ช่วงนี้จะเจอบ่อยนะครับ แล้วก็การทำงานที่มีความซ้ำซ้อนหรือไม่ชัดเจนนะครับ ในงานในที่นี้นะครับ ถ้าเป็นงานเชิงระบบที่โรงเรียนทำเป็นประจำจะไม่พบปัญหานี้ เพียงแต่ว่าในปัจจุบันในสถานการณ์โควิดนะครับทำให้มีงานที่เป็นงานเร่งด่วนนะครับ นโยบายเร่งด่วนที่โรงเรียนต้องตอบสนอง ซึ่งในบางครั้งนะครับ จะขาดการนำไปประชุมหารือ เพราะเนื่องจากว่าผู้บริหารจำเป็นจะต้องรีบตัดสินใจครับ และก็สุดท้ายนะครับ การกำหนดแนวทางในการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด -19 เรื่องนี้จะเป็นการที่ผู้บริหารกำหนดร่วมกันกับคณะกรรมการ แต่เกิด feedback จากครูผู้สอนนะครับ ภายในโรงเรียนว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ต้องการนำเสนอในทางอื่นนะครับ จัดการเรียนการสอนในแบบอื่นนะครับ และประเด็นที่2ครับ ประเด็นความขัดแย้งภายนอกสถานศึกษานะครับ ขั้นอันแรกประเด็นความขัดแย้งภายนอกนะครับ มีประกอบไปด้วย ความเข้าใจที่ไม่ตรงกันระหว่างโรงเรียนและผู้ปกครองนะครับ ในบางครั้งโรงเรียนได้ประกาศนโยบายหรือแนวทางปฏิบัติ เพียงแต่ว่าผู้ปกครองยังขาดความเข้าใจหรือเข้าใจคลาดเคลื่อน จึงทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นครับ ต่อมาความขัดแย้งผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ ปัจจุบันโซเชียลมีเดียมีส่วนประกอบนะครับ เป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งที่ช่วยติดต่อระหว่างผู้ปกครองกับโรงเรียน หรือชุมชนกับโรงเรียนนะครับ ซึ่งในบางครั้งความเห็นที่ไม่ตรงกันหรือการตอบโต้ในโซเชียลมีเดียก็จะทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นได้ครับ ต่อมาเสียงสะท้อนกลับจากมาตรการรองรับโควิด -19 นะครับ อันนี้ก็เป็นคล้ายกับภายในครับ แต่จะเกิดกับผู้ปกครอง เนื่องจากว่าโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ มีผู้ปกครองมีนักเรียนจำนวนมาก ผู้ปกครองก็จำนวนมากขึ้นเช่นกันนะครับ ดังนั้น ผู้ปกครองบางท่านอาจเห็นด้วยกับมาตรการของโรงเรียน เช่น การให้เรียนออนไลน์ 100% นะครับ แต่บางท่านก็จะเกิดข้อขัดแย้งว่าทำไมจึงให้เรียนออนไลน์ 100% ต้องการให้ onsite มากกว่านะครับ ต่อมาการเผยแพร่ข้อมูลที่บิดเบือนความเป็นจริงนะครับ อันนี้เนื่องจากว่าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นะครับ และมีชื่อเสียงนะครับ ในบางครั้ง ผู้บริหารนะครับ ได้ทำการสั่งปิดโรงเรียนนะครับ ด้วยสาเหตุบางประการ แต่นักข่าวนะครับ ได้นำข้อมูลนี้นะครับ ไปลงในโซเชียลมีเดียโดยที่ยังไม่ได้ศึกษาข้อเท็จจริงนะครับทำให้โรงเรียนเสียหายได้นะครับ ต่อมาการสอนพิเศษของครูในโรงเรียนนะครับ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ผู้ปกครองจะเข้าใจคลาดเคลื่อนครับ เข้าใจว่า นักเรียนจำเป็นจะต้องเรียนพิเศษนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ต่อมาการลดหรือคืนเงินค่าเทอมในสถานการณ์นี้นะครับ เนื่องจากว่ากิจกรรมจัดได้ไม่เต็มที่ การให้ตรวจ ATK ด้วยตนเองนะครับ จะมีข้ออ้างจาก ขออภัยครับ มีการให้เหตุผลจากผู้ปกครองนะครับว่าไม่สะดวกในเรื่องของปัจจัยหรือเวลาต่างๆนะครับ ต่อมามาตรการรองรับบุคคลนะครับ ก็จะเกี่ยวเนื่องกับมาตรการโควิดนะครับ ก็คือ การติดต่อโรงเรียนจะทำได้ยากขึ้นนะครับ ซึ่งไม่สะดวกแก่ผู้มาติดต่อราชการครับ ต่อมานะครับ ผลการวิจัยการบริหารความขัดแย้งของผู้บริหารสถานศึกษานะครับ นี่เป็นวิธีการบริหารนะครับ โดยเริ่มจากขั้นตอนแรกวิธีแรกนะครับ คือการแสดงตนเป็นแบบอย่างนะครับ วิธีนี้จะเป็นการแสดงออกถึงภาวะผู้นำในตัวผู้บริหารทำให้เกิดความศรัทธาแก่ครูในโรงเรียนนะครับ เป็นวิธีการที่ใช้ได้ในประเด็นความขัดแย้งภายในโรงเรียนนะครับ ต่อมานะครับ การเรียกพบรายบุคคลหรือรายกลุ่มนะครับ เป็นการเรียกพบเพื่อชี้แจงประเด็นปัญหาหรือข้อสงสัย เปิดโอกาสให้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อให้ได้แนวทางร่วมมือนะครับ โดยวิธีการนี้ใช้ได้ทั้งสองฝ่ายนะครับ นั่นคือภายในโรงเรียนและภายนอกโรงเรียนครับ ต่อมาครับ การชี้แจงในที่ประชุมนะครับ หรือการประกาศ การชี้แจงในที่ประชุมหรือการประกาศจะเป็นการลดความขัดแย้งนะครับ ที่เกิดขึ้นในคนหมู่มาก ใช้ได้ทั้งภายในและก็ภายนอกของโรงเรียนเช่นกันครับ การกระจายอำนาจตามโครงสร้างหน้าที่นะครับ การกระจายอำนาจโครงสร้างหน้าที่นี้ก็คือในโรงเรียนปัจจุบันจะมีการแบ่งเป็นฝ่ายรับผิดชอบนะครับ เมื่อความขัดแย้งเกิดขึ้นในระหว่างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ ทางผู้บริหารเองอาจจะให้มอบอำนาจให้แก่รองผู้อำนวยการนะครับ ในการดูแลจัดการปัญหาตรงนั้น ต่อมาการใช้ผู้ประสานงาน การใช้ผู้ประสานงานจะเป็นเหมือนการใช้บุคคลที่เป็นตัวกลางเชื่อมระหว่างสองฝ่ายนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งปัญหาภายในและก็ภายนอกครับ โดยขอยกตัวอย่างปัญหาภายนอกนะครับ ก็คือการแจ้งข้อมูลแก่นักเรียน ซึ่งแจ้งจากทางโรงเรียนสู่นักเรียนโดยตรง โดยผ่านตัวกลางคือครูที่ปรึกษาครับ การปรับโครงสร้างการทำงานนะครับ จะเป็นการปรับเปลี่ยนนะครับ อาจจะมีการโยกย้ายตำแหน่งหรือเลื่อน เพื่อให้บุคคลที่มีความขัดแย้งกันนะครับ หรือมีปัญหากันได้แยกออกจากกันทางกายภาพนะครับ สุดท้ายก็ขออภัยครับยัง การทำงานผ่านคณะกรรมการนะครับ เนื่องจากว่าโรงเรียนขนาดใหญ่นะครับ หากดำเนินการตัดสินใจโดยลำพังนะครับ อาจจะเกิดผล feedback ที่รุนแรงได้นะครับ ดังนั้นผู้บริหารจึงได้แจ้งว่าควรจะมีการ ทำงานผ่านคณะกรรมการ ซึ่งหาความเห็นร่วมกันนะครับ เป็นความเห็นโดยสรุป การสร้างความสัมพันธ์ในองค์กรนะครับ อันนี้เป็นการแก้ปัญหาภายในองค์กรนะครับ เมื่อคนในองค์กรเกิดความรักความสามัคคีกันนะครับ ก็จะทำให้ความขัดแย้งลดลงไปด้วยนะครับ ต่อมาการหาแนวทางการร่วมมือ จะเป็นเหมือนการหาจุดกึ่งกลางระหว่างสองฝ่ายนะครับ ที่มีปัญหาขัดแย้งกันสามารถใช้ได้ทั้งประเด็นภายนอกและภายในนะครับ การหลีกเลี่ยงนะครับ การหลีกเลี่ยงอันนี้ถ้าเป็นในทฤษฎีนะครับ เขาจะบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเพราะว่าปัญหาจะไม่ได้รับการแก้ไข แต่ท่านผู้บริหารได้ให้ข้อเสนอมาว่า ในการหลีกเลี่ยงบางครั้งก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ เนื่องจากว่าปัญหาความขัดแย้งบางอย่างที่เกิดจากอคตินะครับ หากเราได้ทำการเลือกเหมือนกับว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายถูก อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายผิดอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้เกิดความอคติต่อตัวผู้บริหารเองด้วย ดังนั้นถ้ามันเป็นปัญหาที่เกิดจากปัญหาส่วนตัวจริง ๆ เราก็ควรจะหลีกเลี่ยงตรงนี้ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ การใช้อำนาจหรือคำสั่งบังคับนะครับ ตรงนี้จะเป็นการใช้อำนาจตำแหน่งโดยตำแหน่งผู้บริหารนะครับ ในการบังคับให้ดำเนินการบางอย่างนะครับ แต่ว่าผู้บริหารได้ให้ข้อเสนอว่าในวิธีนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้ใช้ให้น้อยที่สุดครับ นี้เป็นสรุปอภิปรายผลนะครับ ก็จะใกล้เคียงกับเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็มีความสอดคล้องกับสุนันทาเหล่านันนะครับ แล้วก็วรนาถแสงมณีครับ แล้วก็การบริหารความขัดแย้งจะสอดคล้องกับณัฐพันธ์เขจรนันท์นะครับ แล้วก็ประพันธ์ภูศรีช่วงภูศรีและสำเริงบูรณสินครับ
หนูไปที่ข้อเสนอแนะเลยลูกเชิญครับ
ครับผม ข้อเสนอแนะเพื่อนำผลการวิจัยไปใช้นะครับ ก็คือข้อที่ 1 ปัญหาที่พบนะครับ จะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับ เป็นสภาพปัญหาใหม่ ดังนั้นผู้บริหารจึงต้องศึกษานะครับ สภาพปัญหาแล้วก็ศึกษาตัวอย่างนะครับ จากแหล่งข้อมูลในที่นี้อาจจะหมายถึงโรงเรียนอื่น ๆนะครับ ที่ประสบปัญหาหรือเป็นตัวอย่างหรือช่วยกันนะครับ เพื่อให้เห็นสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างทันเหตุการณ์ แล้วก็คาดการณ์ถึงความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นนะครับ พร้อมทั้งหาแนวทางการป้องกันหรือแนวทางการแก้ปัญหาล่วงหน้า ข้อที่2นะครับ การบริหารความขัดแย้งของผู้บริหารต้องเข้าใจถึงสภาพปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอย่างถี่ถ้วนซะก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นความขัดแย้งหรือผู้ที่มีความขัดแย้งนะครับ ถึงจะสามารถหาแนวทางการบริหารความขัดแย้งที่มีความเหมาะสมกับความขัดแย้งดังกล่าวได้นะครับ ข้อที่3นะครับนำผลการวิจัยไปประยุกต์ใช้ในการจัดทำหลักสูตรการอบรมเพื่อพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษา ในส่วนของแนวทางการบริหารความขัดแย้งนะครับ โดยเป็นการแสดงตัวอย่างของความขัดแย้งที่มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ พร้อมร่วมกันหาแนวทางในการบริหารความขัดแย้งรูปแบบต่างๆ ที่มีประสิทธิภาพและนำไปใช้ได้จริงครับ ต่อมาข้อเสนอแนะในการทำวิจัยครั้งต่อไปนะครับ ข้อที่1นะครับควรศึกษาประเด็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสถานศึกษาขนาดเล็ก กลาง และขนาดใหญ่ รวมถึงสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสังกัดเอกชน เพื่อให้ทราบถึงประเด็นความขัดแย้งทุกรูปแบบ เพื่อนำมาเปรียบเทียบเพื่อหาข้อขัดแย้งที่มีความเหมือนหรือคล้ายคลึง หรือข้อขัดแย้งที่มีความแตกต่างและมีความเฉพาะมากยิ่งขึ้นครับ ข้อที่2นะครับควรมีการออกแบบกรณีความขัดแย้งที่มีความเฉพาะเจาะจงนอกเหนือจากการสัมภาษณ์ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น โดยให้เหตุเป็นเหตุการณ์สมมุติแล้วนำไปเก็บข้อมูลผู้บริหารความขัดแย้ง เพื่อให้ทราบถึงแนวทางในการบริหารความขัดแย้งเพิ่มเติม และสามารถนำไปใช้ได้อย่างหลากหลายมากขึ้นครับ และข้อที่3นะครับควรมีการเผยแพร่ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสถานศึกษาเพื่อเป็นกรณีศึกษาแก่ผู้อื่น โดยอาศัยการปกปิดข้อมูลที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายเช่น ชื่อโรงเรียนหรือชื่อผู้บริหารหรือชื่อของผู้ที่เป็นสาเหตุของความขัดแย้งดังกล่าวครับ ครับสำหรับผมก็ขอจบการนำเสนอครับ ขอเชิญท่านคณะกรรมการได้ให้ข้อเสนอครับ ขอบคุณครับ